สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนฟุตบอลไทยที่รักทุกท่านนะครับนักสะสมต่างๆนะครับรวมถึงคนที่รักการสะสมเสื้อบอลนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวเสื้อใน T2 นะครับหรือไทยลีก 2 ของเรานะครับปกติแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยซื้อเสื้อของทีมอื่นนะครับจะซื้อแค่ทีมรักของเราเท่านั้นนะครับอย่างเช่นเชียงรายยูไนเต็ดเลสเตอร์ซิตี้เกษตรศาสตร์ FC อะไรอย่างเงี้ย เคยมีน้อยครั้งมากครับที่ซื้อเสื้อของทีมอื่นนะครับน่าจะครั้งหรือ2ครั้งเท่านั้นเองนะครับและนี่คือครั้งล่าสุดในรอบหลายปีนะครับน่าจะเกือบเกิน5ปีแน่ๆครับสำหรับเสื้อตัวนี้นะฮะเพิ่งสั่งมาสดๆร้อนๆนะครับจาก CMUTD Shop นะครับจากเพจเขานะครับก็ใช้เวลาสั่งประมาณ2วันนะฮะเห็นว่ามีโปรลดเหลือตัวละ399 บาทอาจจะไม่ได้ถูกมากนะครับแต่ว่าเป็นเสื้อ แบบและไซส์ที่ต้องการนะครับบางทีการสั่งซื้อเสื้อเนี่ยมันอยู่ที่จังหวะและโอกาสนะครับเราอาจจะอยากได้ราคาดีไซส์ไม่มีอยากได้ไซส์มีแต่ราคาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบไม่ถูกใจสีไม่ถูกใจไม่โดนอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เป็นเสื้อ 3XL นะครับหวังว่าจะใส่ได้พอดีนะครับก็เป็นแบบที่ดูและชอบมานานนะครับแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ซื้อสักทีเคยเล็งจะซื้อแล้วก็ไม่ได้ซื้อนะครับวันนี้เห็นทำโปรอ่ะ399 บาทเอาก็เอาวะแล้วมีไซส์สีได้นะครับไซส์ได้แล้วก็แบบที่ชอบนะครับก็เลยลองดูก็ลองสั่งมาดูนะครับ เป็นเสื้อของปีที่แล้วนะครับถ้าจำไม่ผิดก็คือไทยลีก 2 ปี 2022 ถึง 2023 นะครับ ก็สั่งจากในเพจเขานะครับ inbox ไปแล้วก็จ่ายเงินสแกนสเกิร์นอะไรแล้วเขาก็ส่งของมาให้ถือว่าเร็วนะครับ เป็นเสื้อทีม เชียงใหม่ยูไนเต็ดครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดรู้สึกว่าจะมีแข่งวันนี้ด้วยถ้าจำไม่ผิดนะครับรู้สึกจะเป็น เชียงใหม่ดาร์บี้แมตช์กับทีมเชียงใหม่ FC ถ้าจำไม่ผิดนะครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดปีนี้ก็น่าจะสึกจะอยู่กลางๆตารางหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เป็นเสื้อ 3XL นะครับเหย้านะครับสีแดงนะครับจุดเด่นของเสื้อตัวนี้นะครับ สีสวยและโลโก้บนอกเป็นโลโก้ยี่ห้อมูสนะฮะถ้าจำไม่ผิดจะเป็นแอลกอฮอล์ยี่ห้อหนึ่งนะครับซึ่งปกติไม่ค่อยเห็นเป็นสปอนเซอร์เท่าไหร่นะครับ จะลองมาดูนะครับว่า จะออกมาสวยเหมือนที่เห็นในรูปไหมนะฮะหรือจะใส่แล้วขึ้นไหมนะครับ มีความคล้ายๆเสื้อเชียงรายอยู่นะครับ นี่ครับ จะเป็นเสื้อไซส์ 3XL นะครับเสื้อเหย้าปีที่แล้วนะครับไทยลีก 2 ของทีมเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะฮะเชียงใหม่ยูไนเต็ด ตรงหน้าอกก็จะมีเจเล่นะครับเป็นเสื้อแกนสปอร์ตนะครับ มีโลโก้มูสเป็นรูปกวางนะครับเป็นรูปกวางแปลกนะครับเพราะว่าปกติจะมีไม่กี่ทีมที่แบบอกเป็นกวางถ้าจำไม่ผิดว่าเป็นแทมเปเนตโลเวอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่าเป็นบอลต่างประเทศนะครับแล้วก็เป็นเวียดเจ็ตนะครับด้านหลังโล่งๆเลย ด้านหลังโล่งๆอ๋อมี <coughs> ร้านอาหารผาลาดตะวันลอนนะฮะ ร้านอาหารผาลาดตะวันลอน ส่วนที่แขนนะครับก็มี นวลเบเกอรี่นะฮะ นวล เบเกอรี่เป็น Daily Fresh Bake นะฮะ เป็นร้านขายของหวานนะครับแปลกดีนะครับส่วนด้านขวามีไหม ด้านขวาไม่มี สปอนเซอร์ไม่เยอะครับเดี๋ยวลองดู นอกใจทีมเกษตรนิดนึงนะครับ มาดูสำหรับเสื้อ เชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ เสื้อ 3XL นะครับ ถ้าเล็กกว่านี้ก็คงไม่เอานะครับ 2XL ก็คงไม่เอานะฮะ ราคาเต็ม 690 นะครับ ก็ พอๆกับเสื้อเชียงรายครับคือไม่ได้ใหญ่มากนะครับต้องเขมวนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดใส่ 2XL หรือใส่ XL นี่คงจะแบบคงจะคับปิ้นเลยนะฮะนี่ขนาด 3XL ยังค่อนข้างคับนิดนึงนะครับไม่ได้แบบว่าหลวมไม่ได้หลวมโพลกนะครับนี่คือเสื้อ 3XL นะครับต้องเขมวนะครับเขมวถ้าไม่เขมวนี่อาจจะ พุงออก <laughs> ด้านหลังนะฮะ จะเป็น เสื้อนวลเบเกอรี่นวลเบเกอรี่ด้านขวา เป็นโลโก้มูสนะครับ ไม่ค่อยได้ใส่เสื้อกวางเท่าไหร่นะครับปกติใส่แต่เสื้อกวางนะครับ วันนี้ใส่รู้สึกว่าคึกเลยครับช้างศึกคึกเลยเป็นเสื้อที่ไม่ได้มีโลโก้เป็นแบบ ตลาดนะครับแบบเป็นอะไรที่แบบเห็นบ่อยๆพวกช้างพวกสิงห์พวกอะไรอย่างนี้อันนี้จะเป็นมูสนะฮะผมชอบตรงที่ว่ามันดีไซน์เสื้อได้แบบค่อนข้างเพรียวนะฮะแล้วก็เป็นโลโก้แบบไม่ซ้ำใครนะฮะ สำหรับเสื้อเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะฮะ ก็ ลองดูนะฮะสวยไหม ถ้าสนใจนะครับก็เข้าไปสั่งที่เพจ CMUTD Shop นะครับก็เป็นเพจขายเสื้อของสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ดเขานะครับ มานี่ เสียงสีแดงแป๊ดเลยสีแดงแป๊ด ใส่ไปออกงานไปเที่ยวน่าจะโอเคอยู่ ดูแล้วแข็งแกร่งดุดันบึกบึนนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณรับชมครับสวัสดีครับ